อ่าอันนี้เป็นหน้าปกเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะคะอ่าอันนี้ข้างหน้านะอ่าเอาเอาแกะเชือกออก อ่า แกะดีๆค่ะ อ่าเปิดออกมาก็จะเห็นหน้าแรกเป็นอย่างนี้ อ่าเปิดไปเลยค่ะเปิดไปเลย อ่า อันนี้เป็นที่ที่เพื่อนเอ่อคอมเมนต์มาใน Facebook ก็ capture มาลง เปิดไปเลยค่ะ อันนี้รูปใครเอ่ย ดูเอาเองก็แล้วกันนะจ๊ะ อ่า อ่าเล็ก อันนี้เปิ้ล อืมขอเร็วหน่อยค่ะขอเร็วค่ะ อันนี้นางงามที่ไหนเนี่ย อ่า อือฮึเอกับอุ้ยหมออุ้ย อ่าตุ้ม หญิง ป้อม อุ้ย แดงอ้อย คือคนที่เขียนมาน่ะตุ้ยก็เอามาลง ไว้ให้หมดนั่นแหละ ที่เขียนมา แล้วก็ข้างหลัง เปิดไปค่ะ อ่าทีนี้ในกรณีที่ใครที่ไม่ได้เขียนมา เราก็จะ มี ที่ข้างหลังไว้ให้เนี่ยอ่าเผื่อเวลาไปเยี่ยมก็ ค่อยมาเขียนเติมเอาเปิดทีคะ อ้าวแค่นี้ค่ะจบ จบจบค่ะ นะคะ ปิดได้แล้วค่ะ